ครับตอนนี้อยู่กับ ATprosound ที่ Musik Manila นะครับ งาน trade กรแสงสีเสียงที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ซึ่งงานนี้จัดเป็นครั้งที่ สี่ แล้ว วันนี้ทาง ATprosound จะพามาเที่ยวที่มะนิลากันครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับว่ามีอะไรมาโชว์บ้าง นะครับก็พูดถึงการเปลี่ยนแปลงของ grand MA3 นะครับจาก grand MA2 นะครับ ก็มีฟังก์ชันหลายอันเลยนะครับที่น่าสนใจนะครับ เช่น Assign Knob ที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับ ฟังก์ชัน Phaser นะครับ นอกจากเอฟเฟกต์แบบเดิมๆนะครับ แล้วก็มีการทำคีย์ลัดต่างๆนะครับ ให้ไวเยอะมากขึ้นนะครับ ก็และก็คุณภาพของตุ่มนะครับ แล้วก็ knob ต่างๆนะครับ สไลด์นะครับอัปเกรดขึ้นมามีการเรียงเรียกว่าอะไรฟังก์ชันใหม่เยอะหลากหลาย และซึ่งน่าสนใจมากนะครับ นี่นะครับ NEXO STM ที่ผมบอกว่ามันมีจุดเด่นนี่มันเป็น modular ก็คือมันสามารถต่อบนล่างแบบนี้นะครับ หรือว่าถ้า format ใหญ่ๆคือสามารถไปต่อซ้ายขวาได้นะครับนี่คือจุดเด่นของ NEXO STM นะครับ แล้วเดี๋ยวได้ฟังเอาข้างนอกด้วย ตอนนี้นะครับ Adamson E สิบห้า ที่มีโชว์พิเศษอยู่ข้างนอกนะครับ จุดเด่นของ Adamson E สิบห้า คือเขาบอกว่าเหล็กพวกไฟพวก rigging เขาเนี่ยใช้ในเรื่องของเหล็กเกรดเดียวกับ aircraft นะครับ ก็คือเหล็กเกรดเดียวกับเครื่องบินเลยนะครับ ซึ่งทำให้ตัวมีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักเบา ตัว high เนี่ยจะเป็น high สี่นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวดอก mid เจ็ดนิ้วสองดอกอยู่ข้างหลังครับ high ไว้ถึงสี่นิ้วเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงกลางจะชัด แล้วก็ตัว mid เจ็ดนิ้วสองดอกเนี่ยจะมาในลักษณะ coaxial ก็คือ high อยู่ตรงกลาง mid อยู่ข้างหลังนะครับตำแหน่งของ voice เนี่ยเขาจะเป็นตำแหน่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยโฟกัสของ high กับ mid เนี่ยเดี๋ยวจะเขาจะบอกว่าออกมาพร้อมกันแล้วก็ distort ต่ำนะครับ ดอก mid เนี่ยเป็นวัสดุเนี่ยคือ Kevlar แล้วก็นีโอไดเมียม ส่วน สิบห้า นิ้วก็เป็น Kevlar นีโอไดเมียมเหมือนกัน ตู้อย่าง E สิบห้า เนี่ยก็เป็นตู้ large format ซึ่งเป็นเขาเรียกว่ารุ่นเรือธงนะครับ รุ่นท็อปของ Adamson สำหรับลำโพง Martin ที่อยู่ด้านนอกนะครับ ดับเบิลยู พี ซี Duo สิบ นะครับ ก็คือเป็นลำโพง สิบ นิ้ว สอง ดอก ซึ่งมีการ alignment ที่ compact มากนะครับ ก็คือ สิบ นิ้วเอียงอยู่นะครับ เป็น three-way มี high มี mid high เป็น ห้า นิ้ว สอง ดอก แล้วก็มี high ถึง สี่ unit ด้วยกันนะครับ แต่เป็น unit เล็กๆนะครับ ก็ขนาดแค่นี้เองนะครับ แล้วเดี๋ยวจะได้ฟังเสียงที่ชุดเอาข้างนอก ดับเบิลยู พี ซี สิบ Martin จากอังกฤษครับ นี่ amp ที่มี processor ของมัน เรามาดูในโซน outdoor นะครับ สำหรับ Adamson นะครับก็เป็นแบรนด์จากฝั่งแคนาดานะครับ ตอนหลังได้เริ่มขึ้นมาอยู่ในไรเดอร์เทียบเคียงกับ L-Acoustics ดี เอ็น บี แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นลำโพง line array อีกหนึ่งแบรนด์ที่มาแรงเลยนะครับ ที่เราอยู่ที่ลานชูดของแบรนด์เนมนะครับ ก็ มีแบรนด์หลากหลายแบรนด์นะครับ จากหลาย ๆ ชาตินะครับ เช่น Pioneer จากญี่ปุ่นนะครับ VUE audiotechnik จากอเมริกานะครับครับ แล้วก็ NEXO จากฝรั่งเศสนะครับ Axiom นะครับ แล้วก็ dB Technology จากอิตาลีนะครับ แล้วก็ L-Acoustics จากฝรั่งเศสเช่นกันนะครับ แล้วก็ Martin จากอังกฤษนะครับ แล้วก็ d&b audiotechnik จากเยอรมันนะครับ ก็เป็นหลากหลายแบรนด์จากหลายประเทศนะครับ
เรามาพูดถึงเทคโนโลยีต่างๆ ที่ใช้ใน Line Array ที่มาโชว์ในงานนี้กันนะครับ แบรนด์แรกที่จะพูดถึงก็คือ VUE audiotechnik งานนี้เอา Line Array AL แปด มานะครับ AL แปด เนี่ยนะครับหรือ VUE audiotechnik เนี่ยเขามีจุดเด่นก็คือตัว VUE Drive นะครับ ซึ่งมี Compression Driver ที่เป็น Beryllium Compression Driver นะครับ Beryllium Compression Driver เนี่ยทาง VUE เนี่ยเขาบอกว่ามีการ distortion นะครับหรือว่าการบิดพลิ้วนะครับของตัว diaphragm ของเสียงแหลมน้อยที่สุดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในย่าน high สูงๆเนี่ยมีความเพี้ยนน้อยที่สุด เป็นวัสดุที่ทำ compression driver ที่มีความเพี้ยนน้อยที่สุดนะครับ แต่ก็ยังมีราคาแพงอยู่ในปัจจุบันนะครับ แต่ว่าแบรนด์ VUE เนี่ยเขาก็เลือกมาเป็นจุดขายนะครับ ว่าลำโพงของเขาเนี่ยใช้เทคโนโลยี Beryllium Compression Driver นะครับสำหรับดอกที่ใช้ใน AL แปด นะครับก็เป็นดอก แปด นิ้วไว้ สาม นิ้ว สอง ดอกนะครับ แล้วก็มีดอก สี่ นิ้ว สี่ ตัวนะครับ ซึ่งเป็นไว้ สี่ นิ้วเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีพลังสูงนะครับ ไปกันที่รุ่นต่อไปก็คือ NEXO STM NEXO STM เนี่ยเป็นตู้ที่เขาบอกว่า Scale to Modularity นะครับ ก็คือเขามีตู้ที่เป็นโมดูลนะครับหลายชนิด เช่น M ยี่สิบแปด M สี่สิบหก ซึ่งเป็น main นะครับ M ยี่สิบแปด เป็นตัวเล็กนะครับ แล้วก็มี bass module ที่เป็น บี หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ แล้วก็ sub ที่เป็น เอส หนึ่งหนึ่งแปด STM เป็น line array รุ่นท็อปที่สุดของ NEXO ในปัจจุบันนะครับ เรื่องเสียงไม่ต้องพูดถึงนะ เพราะว่า NEXO ก็เป็นที่รู้อยู่แล้วว่ามีคุณภาพดีนะครับ ทีนี้เทคโนโลยีที่โดดเด่นในตัว NEXO STM เนี่ยครับก็คือวิธีการ rigging นะครับ แขวนนะครับ สามารถแขวนต่อกันนะครับ หรือแขวนซ้ายขวาเป็นพวงแบบ dual column single column นะครับ ต่อกันก็คือทุกอันเนี่ยเขาเปรียบเสมือนเลโก้ก็คือสามารถต่อแบบที่ใจต้องการได้เลยนะครับ สามารถ ground stack นะครับ สามารถแขวนเป็น สอง แถว สาม แถวนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีที่เขาทำมาเนี่ยออกแบบรองรับหมดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีความดังสูงมากนะครับ ตัวอย่างเช่น M สี่สิบหก ที่มาโชว์ในงานนี้นะครับ เขาใช้ดอก หกจุดห้า นิ้วนะครับ สี่ ดอกนะครับ แล้วก็ High Compression Driver สี่ ตัวนะครับ เฉพาะโมดูล M สี่สิบหก โมดูลเดียวเนี่ย ดังถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า dB Peak เอส พี แอล นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าต่อหนึ่ง modular ของเขาดังมาก แล้วยิ่งมาต่อเยอะๆเป็น cluster นะครับ แล้วก็เรียงเป็นแถวแบบนี้อีกนะครับ ก็จะมีความดังสามารถรองรับงานที่สเกลใหญ่ๆ ใหญ่ ๆ ขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ และอีกหนึ่งโมเดลที่จะพูดถึงก็คือ Martin Audio ดับเบิลยู พี ซี สิบ นะครับ ซึ่งเป็นตู้ขนาดเล็กแต่ใช้เทคโนโลยีเรียกว่า Multi Cellular Loudspeaker Array Technology หรือเทคโนโลยี เอ็ม แอล เอ นะครับ ซึ่งแบ่งเซลล์ของ Array เนี่ยเป็นส่วนๆ และทุกส่วนเนี่ยเป็น horn load นะครับ เพื่อเพิ่ม เอส พี แอล นะครับ ในย่านที่เขาควบคุมได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ใช้ดอก mid เป็น horn load นะครับ แล้วก็ดอกวูฟเฟอร์นะครับเป็น reflect load เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้ความดังขึ้นมาในขนาดที่ตู้เนี่ยเล็กกว่าแบรนด์อื่นๆ ที่มีความใกล้เคียงกัน เพราะว่าเป็น horn load นั่นเองนะครับ ในส่วนของ dB Technology นะครับ งานนี้เอา VIO L สองศูนย์แปด มา ซึ่งเป็นลำโพงตัวเล็กนะครับ ก็มีความโดดเด่นที่เป็นตู้ขนาดเล็กนะครับ แล้วก็แอมในตัวนะครับ ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆเนี่ยก็ถือว่าราคาไม่สูงนะครับ แต่ performance ดีนะครับ ความโดดเด่นนะครับเทคโนโลยีทั้งหลายนะครับที่ตัว dB Technology ให้มาเนี่ยครับแอม DigiPro ของเขานะครับ แล้วก็จะบอกว่าเขาใส่รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆสำหรับการใช้งานเช่นนะครับตัว modular ของเขาเนี่ยเป็นแอมในตัวที่มีการป้องกันไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์มาแล้วนะครับ เวลาที่เรามีไฟเกินเข้ามาในระบบนะครับแอมก็ไม่พัง คิดดูสภาพว่าถ้าเราใช้ลำโพงแอมในตัวแล้วเรามีช่างเทคนิคนะครับต่อไฟให้ผิดต่อ สามร้อยแปดสิบ โวลต์เข้าไปนะครับแล้วตู้แอมในตัวทั้งระบบ สิบยี่สิบ ใบนะครับพังพร้อมกันคงเป็นเหตุการณ์ที่แย่มากๆนะครับแต่ว่าทาง dB Technology เนี่ยเขาก็คิดไว้แล้วนะครับว่าเขามีการป้องกันไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์มาแล้วนะครับแล้วก็วงจรแอมของเขาเนี่ยทำเป็น isolate เลยก็คือเสียบเข้าไปเนี่ยเป็น isolate transformer นะครับไม่มีอาการไฟย้อนเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับนี่ก็คือสิ่งที่โดดเด่นของเจ้า dB Technology นะครับและอีกรุ่นที่น่าสนใจในงานนี้นะครับก็คือลำโพง Active Axiom นะครับไม่ดังมากในเมืองไทยนะครับแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ดังในอิตาลีที่เห็นหลาย ๆ งานนะสำหรับจุดเด่นของเขานะครับเขาก็บอกว่าเน้นความ simple นะครับแต่ว่า powerful ก็คือเทคโนโลยีที่เห็นชัด ๆ จากเจ้า AXIOM AX แปดร้อย นะครับก็คือการที่มี port ครับลม mid range อยู่ข้างหลังนะครับทำให้มีการ cancellation โดยอัตโนมัติก็คือทำเป็นเหมือนกับว่าเป็นตู้ Line Array ที่มี cardioid ด้าน mid range โดยใช้ port ลมของตัวเองนะครับก็คือไม่ต้องเสีย processing ไม่ต้องมามีอีกดอกนึงมาทำ delay เขาใช้ port ลมในการ cancellation ข้างหลังนะครับถ้าเปิดข้างในตู้ดูเนี่ยจะเห็นการเดินทางของ port ลมที่เขาสร้าง port เพิ่มนะครับให้เกิดการ delay time ซึ่งพอลมออกมาข้างหลังเนี่ยมีการ cancellation นะครับ อีกจุดเด่นก็คือการที่บอกว่า ดี เอส พี เนี่ยเป็นของ อาร์ แอนด์ ดี ของแบรนด์ ProL นะครับ ซึ่งใช้ Shark ดี เอส พี เป็นที่ยอมรับว่ามีคุณภาพสำหรับการ processing เสียง เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงของเจ้า Axiom เนี่ยก็จะมี high resolution นะครับ processing เนี่ยมีความสามารถสูงในการจัดการ linear phase ต่างๆนะครับทำให้เป็น พี เอ ที่มีความละเอียดสูง ไปต่อกันที่ สอง แบรนด์สุดท้ายนะครับ d and b Audio Technique จากเยอรมันนะครับ แบรนด์นี้ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะนะครับ เป็นแบรนด์ที่ถูกได้รับการยอมรับอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็น สอง แบรนด์แนวหน้าของโลกนะครับสำหรับงานนี้ก็เอาเจ้า วี แปด มาโชว์นะครับ เป็น T-Way นะครับ ที่ใช้ สิบ นิ้ว สอง ดอก แล้วก็มี horn load แปด นิ้วอยู่ตรงกลางนะครับ เป็นดอก mid แล้วก็มี High หนึ่งจุดสี่ ที่ Voice Coil สองจุดห้า ตัวตู้เนี่ยนะครับก็จะเขาก็ออกแบบตัว mid กับตัว High เนี่ยเป็นเหมือน Coaxial นะครับ ก็คือตัว horn load ของ แปด นิ้วเนี่ยจะอยู่ข้างหลังตัว High Compression Driver เพราะฉะนั้นเนี่ย Polar Pattern ต่างๆนะครับก็จะมีความ linear นะครับเพราะว่าเป็น coaxial และเขาก็ออกแบบให้ประหยัดแอมป์ด้วยนะครับ เพราะว่าตัว mid range กับ High Compression Driver เนี่ยเขาก็มี passive ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของ d and b Audio Technique นะครับ และจุดเด่นของ d and b Audio Technique ต้องบอกตรงว่าตัวตู้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมาก ไม่ได้ใส่เทคโนโลยีมาเยอะมากมายนะครับ ตัวเด่นจริงๆของ d and b ก็คือตัว processing นะครับ array processing ตัว processor ที่เขาจัดการ interference ระหว่างตู้แต่ละใบของ Line Array นะครับ การ process ของ d and b Audio Technique นะครับได้รับการยอมรับว่ามีความทันสมัยที่สุดในงาน live sound ของวงการเสียงในปัจจุบันได้เลยนะครับ และมาที่แบรนด์สุดท้ายนะครับ L-Acoustics จากฝรั่งเศสนะครับ แบรนด์นี้นะครับ งานนี้เอาคาร่ามาโชว์นะครับ แล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากเหมือนกันนะครับ ก็เป็นแบรนด์ที่บอกว่าเป็นต้นตำรับของ Line Array ของโลกนะครับ ก็คือเขาไม่ใช่แบรนด์แรกที่ทำ Line Array แต่ว่าเป็นแบรนด์แรกที่ทำ Line Array สำเร็จในการเอามาใช้ใน live sound เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ยังครองความเป็นผู้นำนะครับ เทคโนโลยีที่ใส่มาก็ค่อนข้าง simple นะครับเอ่อเรียกว่ามีการ processing น้อยกว่า ดี แอนด์ บี ซะอีกแต่เขาใช้ความเรียบง่ายนะครับ การหันดอก การวางดอกเนี่ยก็เป็นการทำแบบตรงไปตรงมา ยังใช้เทคโนโลยีเดียวกับ วี ดี โอ เอส เป็น waveguide ซึ่งปัจจุบันเนี่ยหลาย ๆ แบรนด์ก็ใช้เทคโนโลยีเดียวกับ L-Acoustics ใช้เทคโนโลยี L-Fin นะครับในการควบคุมองศา เพราะฉะนั้นเนี่ย L-Acoustics ก็เป็นแบรนด์ที่เรียกว่าเป็นผู้นำของเทคโนโลยีต่าง ๆ ของ Line Array แล้วเขาก็ยังใช้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพเสียงของ L-Acoustics เนี่ยก็ได้รับการยอมรับอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากกับเทคโนโลยีของแบรนด์นี้
ตอนนี้เราอยู่กับน้าตุ้ยทีไลท์นะครับ ซึ่งมีแผนกำลังจะจัด demo แบรนด์เนมแบบนี้ที่เมืองไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับน้าตุ้ยกันครับ สวัสดีครับน้าตุ้ย
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับงาน Musik Manila
ก็ถือว่าเท่าที่ไปดูดูมาถือว่าก็จัดได้ดีทีเดียวนะครับ
คิดว่าปีหน้าได้เจอแบบนี้ที่เมืองไทยแน่นอน
อ่ามีมีแนวโน้มสูงครับ
ครับ
ปีหน้าน่าจะได้เจอรูปแบบ
ครับ โดยน้าตุ้ยเลย
คาดว่าครับผม
ครับผม เดี๋ยวเจอแบบนี้ที่เมืองไทยนะครับ
ครับ
โดยน้าตุ้ยทีไลท์ขอบคุณมากครับ